แล้วก็ถึงเวลาที่สัญญากันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงเวลาเฉลยคำตอบ แล้วก็แจกรางวัลให้กับผู้ที่โชคดีชิงรางวัลห้องพักที่บ้านน้ำปิงนะครับสำหรับ 3 รางวัลแรกนะครับ สวัสดีครับลุงน้ำทำครัวกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในห้องครัวที่พร้อมกับสาระความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับอาหารที่เราทาน แล้วก็เมนูง่ายๆที่ไม่ต้องเป็นเชฟก็ทำกันได้ วันนี้วันที่ 25 ธันวาคม 2564 ครับ ตรงกับวันคริสต์มาสพอดีเลย บรรยากาศน่าจัดปาร์ตี้กันมากๆนะครับ อยากให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ถ้าใครจะไปปาร์ตี้ที่ไหน รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ยังไงก็แล้วแต่อย่าเพิ่งการ์ดตกแล้วกัน ปาร์ตี้วันนี้มีเมนูอาหารทำกันง่ายๆนะครับ แล้วก็ทานเล่นกันสนุกๆสำหรับงานปาร์ตี้มาฝากกัน อย่าเพิ่งรีบไปไหน สักครู่กลับมาครับ สำหรับวันนี้อย่าลืมนะครับท้ายคลิปเรามีรายการพิเศษที่จะบอกกันว่าใครคือผู้โชคดีนะครับใครคือผู้ที่ถูกรางวัลจากคำถามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับสัปดาห์ที่แล้วที่เราฉลองครบคลิปที่ 100 ของลุงน้ำทำครัวกับ Bright TV ไป ก็ถามคำถามกันไปนะครับมีคนตอบเข้ามาต้องขอบคุณมากๆเลยทีเดียว แล้วก็วันนี้เราจะมาแจ้งกันครับว่า 3 รางวัลที่ได้นั้นมีใครกันบ้าง อดใจรอสักครู่นะครับสำหรับเมนูอาหารวันนี้นะครับก็จะเป็นเมนูอาหารทำกันง่ายๆ แล้วก็ทานง่ายๆด้วยนะครับเมนูอาหารแบบที่เขาเรียกกันว่าคานาเป้หรือที่มีความหมายบอกว่าเป็นอาหารชิ้นเล็กๆ สามารถหยิบได้ด้วยนิ้วมือนะครับบางคนเขาก็เรียกอีกอย่างหนึ่งเรียกว่า finger food นะครับก็คือหยิบกินได้เลยง่ายๆไม่ต้องไปตักใส่จานนะครับเป็นชิ้นใครชิ้นมัน ซึ่งก็สำหรับเวลาช่วงนี้ถือว่าเป็นอาหารที่ปลอดภัยเลยทีเดียวนะครับเหมาะสำหรับงานปาร์ตี้ที่ลดการสัมผัสลดการแชร์กันนะครับของใครของมันถือว่าดีไม่น้อยเลยทีเดียว ยังไงก็แล้วแต่นะครับเตือนอีกครั้งหนึ่งในช่วงเวลานี้ออกไปงานที่ไหนหรือไปปาร์ตี้ที่ไหน ยังต้องใส่หน้ากากกันอยู่นะครับป้องกันไว้ก่อนล้างมือบ่อยๆแล้วก็เว้นระยะห่างกันด้วยอย่างน้อยๆปีใหม่ปีนี้อยากให้เป็นปีใหม่ที่กลับมาแล้วไม่ต้องล็อกดาวน์กันอีกนะครับอยากให้ทุกคนสนุกได้เต็มที่โดยที่ว่าต่อจากนี้ก็ยังมีชีวิตที่ดำเนินไปอย่างเต็มที่แล้วก็ยังมีความสุขกันทุกคนนะครับ ดังนั้นเมนูวันนี้เราลองมาทำเมนูอาหารง่ายๆครับตอนนี้มีไก่แล้วแล้วก็มีข้าวแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเราลองมาดูว่าเมนูวันนี้จะทำอะไรกันดี งั้นขอถือโอกาสตั้งชื่อเมนูวันนี้เองเลยนะครับขอเรียกว่าข้าวไก่คานาเป้ซอสครีมมะนาวครับ ก่อนจะไปสาระเมนูอาหารทำกันง่ายๆอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อว่าวันหน้ามีคลิปใหม่ๆจะได้เตือนกันด้วย เรามาเริ่มดูองค์ประกอบกันเลยนะครับเริ่มกันที่ เนื้อไก่ครับสำหรับเนื้อไก่ส่วนนี้ก็ใช้ส่วนที่เป็นอกเลยนะครับเพราะว่าจะได้ทานเนื้อได้เต็มๆแล้วก็อกไก่ก็ถือว่าเป็นส่วนที่มีประโยชน์มากที่สุดด้วยนะครับมีโปรตีนค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเรามาดูส่วนประกอบต่อไปครับ ในส่วนต่อไปนี้นะครับก็คือส่วนที่เราจะมาใช้สำหรับหมักเนื้อไก่นะครับก็มีตัวกระเทียมครับเป็นกระเทียมสับซึ่งตรงนี้ก็ใช้ประมาณสักครึ่งหัวนะครับ 4-5 กลีบหรือ 5-6 กลีบก็แล้วแต่ขนาดของหัวของกระเทียมนะครับแล้วก็มีน้ำมะนาวเดี๋ยวเราคงใช้ประมาณสัก 2-3 ช้อนชานะครับแล้วก็น้ำมันมะกอกอีกประมาณสัก 1 ช้อนโต๊ะนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวพริกไทยดำครับซึ่งเราก็จะโรยหน้าลงไปแล้วก็คลุกเพื่อหมักตัวเนื้อไก่ครับ แล้วมาดูส่วนประกอบต่อไปครับ ส่วนนี้คือส่วนที่จะทำเป็นซอสครีมมะนาวนะครับซึ่งก็มีมายองเนสครับใช้ประมาณสัก 4 ช้อนโต๊ะหรือ 5 ช้อนโต๊ะก็ได้นะครับแล้วก็มัสตาร์ดประมาณสัก 1 ช้อนชา วาซาบิอีกประมาณสักครึ่งช้อนชาก็น่าจะได้นะครับแต่ถ้าหากว่าชอบรสเผ็ดมากหน่อยก็ใช้สัก 1 ช้อนชาเต็มๆเลยก็ได้นะครับ เกลืออีกประมาณสักปลายช้อน น้ำตาลอีกประมาณสัก 1 ช้อนชา แล้วก็น้ำมะนาวนะครับอีกประมาณสัก 2-3 ช้อนก็ลองดูนะครับว่าชอบรสเปรี้ยวมากน้อยแค่ไหน และอีกอย่างหนึ่งที่ต้องมีก็คือ ตัวใบผักชีครับซึ่งใบผักชีนี้ก็จะเป็นผักชีสับนะครับสับเรียบร้อยแล้วซึ่งเราจะมาคลุกในตัวเนื้อซอสอีกทีหนึ่ง ลำดูองค์ประกอบส่วนสุดท้ายครับ ในส่วนนี้จะเป็นส่วนของข้าวนะครับซึ่งอยากจะแนะนำว่าถ้าใช้เป็นข้าวญี่ปุ่นจะถือว่าเหมาะที่สุดนะครับเพราะตัวข้าวญี่ปุ่นเนี่ยจะมีความเหนียวกำลังพอเหมาะเวลาเราเอามาขึ้นรูปก็จะสวยงามด้วยนะครับ แต่ถ้าอยากจะใช้ข้าวเหนียวก็ไม่เป็นไรนะครับอาจจะได้อีกอารมณ์หนึ่ง แล้วก็ยังมีน้ำส้มสายชูหมักครับซึ่งเป็นน้ำส้มสายชูแบบญี่ปุ่นนะครับเหมาะสำหรับการเอามาหมักทำเป็นพวกข้าว ปั้นข้าวห่อสาหร่ายอะไรพวกนี้ด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาผสมกับตัวน้ำตาลนะครับน้ำตาลทรายสักประมาณสัก1ช้อนชาเพื่อเพิ่มรสชาติให้กับตัวน้ำส้มสายชูนะครับซึ่งเดี๋ยวเราคลุกกันแล้วก็จะมาผสมกับตัวข้าวนี้ครับเพราะฉะนั้นเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเรามาเริ่มหมักไก่กันเลยครับ เพื่อให้ง่ายต่อการหมักนะครับเราก็ควรที่เอาหนังไก่ออกซะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ไม่ต้องการหนังไก่นะครับแล้วก็จัดการแล่เนื้อนะครับบั้งเนื้อออกมาสักเล็กน้อยเพื่อที่ว่าเวลาเราหมักแล้วรสชาติต่างๆจะได้เข้าไปเนื้อไก่ได้ง่ายขึ้นนะครับ เมื่อเราเตรียมไก่เรียบร้อยแล้วก็เริ่มใส่เครื่องหมักได้เลยครับเริ่มกันที่พริกไทยดำครับ หลังจากนั้นกระเทียมสับ น้ำมะนาวสัก2ช้อนชา แล้วก็น้ำมันมะกอก1ช้อนโต๊ะ หลังจากใส่ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราถือโอกาสหมักเนื้อไก่ไว้ประมาณสัก20นาทีครับต่อจากนี้เรามาเริ่มเตรียมข้าวกันเลยครับ เราน้ำส้มสายชูและก็น้ำตาลผสมกันก่อนเลยครับ เราได้น้ำส้มสายชูที่ผสมน้ำตาลเรียบร้อยแล้วเอามาใส่ข้าวได้เลยครับ หลังจากที่คลุกข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราข้าวมาปั้นรูปกันครับ ถือโอกาสใช้เป็นถุงพลาสติกนะครับตัดคลี่ออกมาแล้วก็มีถ้วยพลาสติกสำหรับทำเป็นแบบเวลาเราจะปั้นข้าวนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราปั้นข้าวสักประมาณ1กำมือแล้วก็ใส่ลงไปในตัวพลาสติกได้เลยครับ ก็กระจายข้าวให้ทั่วๆแผ่นนะครับหลังจากนั้นก็เข้าไปในถ้วย ก็พยายามกดข้าวให้แน่นๆนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ข้าวเป็นรูปทรงถ้วยที่เป็นแบบของมันครับ หลังจากที่เราปั้นข้าวไว้เรียบร้อยแล้วเราจะเอาข้าวแช่ตู้เย็นครับทิ้งไว้ประมาณสัก40 นาทีเพื่อให้ข้าวอยู่ตัวแล้วก็คงรูปตามแบบที่เราต้องการ ระหว่างนี้เรามาเตรียมทำซอสกันต่อได้เลยครับ สำหรับซอสครีมมะนาวนะครับก็ผสมทุกอย่างที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเริ่มกันที่ตัวมายองเนสตามด้วยมัสตาร์ดครับ วาซาบิ น้ำตาล เกลือ ผักชีสับ และก็น้ำมะนาว หลังจากนั้นคนทุกอย่างเข้ากันครับ ระหว่างทำก็ชิมรสชาตินะครับเราชอบแบบไหนเติมได้ตามชอบใจครับชอบเปรี้ยวเติมมะนาวชอบหวานก็เติมน้ำตาลได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อทำซอสเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเรามาย่างไก่กันเลยครับ เมื่อกระทะเริ่มร้อนแล้วเราไก่ลงได้เลยก็ใช้ไฟอ่อนๆได้นะครับ ผมไม่ได้ใช้ไฟแรงมากนะครับเพราะว่าต้องการที่ให้ไก่สุกทั่วกันก็ค่อยๆสุกจากด้านนอกแล้วเข้าไปสู่ด้านในแล้วก็ด้านนอกยังไม่ไหม้นะครับหลังจากที่ย่างไก่ชิ้นใหญ่ไปเรียบร้อยแล้วเพื่อให้แน่ใจว่าตัวไก่สุกแน่นอนนะครับผมว่าไก่แล่เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็จัดการย่างอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ด้านในสุกแน่ๆนะครับ และเมื่อไก่สุกดีเรียบร้อยแล้วก็ไก่ออกจากกระทะหั่นเป็นชิ้นขนาดพอคำเพื่อที่จะเตรียมเสิร์ฟต่อไปครับ ก็ได้เนื้อไก่มาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเรามาเตรียมขั้นตอนสุดท้ายเอาทุกอย่างเข้าด้วยกันครับ ก็ได้ถ้วยข้าวแกะออกมาจากแบบเรียบร้อยแล้วนะครับคงรูปสวยงามเลยทีเดียวก็ถึงเวลาเอาทุกอย่างครับที่เราเตรียมไว้มาใส่ไว้ในถ้วยข้าวนะครับซึ่งตรงนี้ผมเตรียมมะเขือเทศแล้วก็แตงกวาไว้ด้วยเพื่อที่ว่าเวลาเรากัดเข้าไปจะได้มีผักๆตามไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเอาทุกอย่างรวมกันได้เลยครับ เมื่อใส่ทุกอย่างรวมในถ้วยเรียบร้อยแล้วราดด้วยซอสครีมมะนาวครับ จากนั้นโรยหน้าด้วยต้นหอมซอยเล็กน้อย แล้วก็ปิดท้ายด้วยยอดผักชีสักหนึ่งใบครับ เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูวันนี้ข้าวไก่คานาเป้ซอสครีมมะนาวลองทำกันดูนะครับเมนูนี้ทำไม่ยากเลยทีเดียว แล้วก็ถึงเวลาที่สัญญากันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับถึงเวลาเฉลยคำตอบแล้วก็แจกรางวัลให้กับผู้ที่โชคดีที่ร่วมสนุกกับลุงน้ำทำครัวนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเราถามคำถามกันไปเพื่อที่จะชิงรางวัลห้องพักที่บ้านน้ำปิงนะครับห้องพักที่รีสอร์ทสวยๆริมน้ำปิงห้องพักขนาด Family เป็นรางวัลที่ 1 ห้องพักขนาด Superior เป็นรางวัลที่ 2 แล้วก็รางวัลที่ 3 ก็คือห้องพักขนาด Standard นะครับ3รางวัลที่ถามไปพร้อมจะแจกวันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับมีคนร่วมสนุกเข้ามาด้วยก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคำถามที่ถามไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ถามไปบอกว่าเมนูอะไรนะครับ ชื่อเมนูอะไรที่รายการลุงน้ำทำครัวไปทำที่บ้านน้ำปิงนะครับ ชื่อเมนูอะไรนะครับ เป็นคำถามที่ 1 และอีกคำถามหนึ่งก็คือถามว่า เมนูนั้นออกอากาศทาง Bright TV วันแรกวันที่เท่าไหร่นะครับสองคำถามชื่อเมนูชื่ออะไร แล้วก็ออกฉายครั้งแรกเมื่อวันที่เท่าไหร่นะครับ สำหรับวิธีการหาคำตอบนะครับ จริงๆแล้วไม่ยากเลยทีเดียว ก็สามารถไปที่เพจ YouTube ของ Bright TV นะครับ เข้าไปเรียบร้อยแล้วก็ไปตรง playlist ครับ ไปที่ playlist แล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆครับ จะเจอ playlist ของลุงน้ำทำครัวนะครับ ก็คลิกเข้าไปในลุงน้ำทำครัวได้เลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว พอคลิกเข้าไปก็ไล่ดูครับว่าเมนูไหนนะครับ มันอยู่ไม่ไกลครับ อยู่ไม่ได้ลึกมาก ลงตุ๊ดจุดจุดจุดลงไปก็จะเจอ ก็ติ้งต่างว่าเจอแล้วนะครับ เมนูที่ชื่อไข่กระทะนั่นเองนะครับ เมนูวันนั้นก็คือเมนูไข่กระทะก็คลิกเข้าไปเลย เห็นเมนูไข่กระทะปุ๊บ ใต้ชื่อเมนูก็บอกเลยครับว่าฉายครั้งแรกวันที่เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบออกมาเรียบร้อยแล้ว ชื่อเมนูก็คือไข่กระทะ ส่วนวันที่ก็คือวันที่ 30 ตุลาคมนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ตอบถูกก็รับรองว่าได้รางวัลนี้แน่นอน สำหรับ 3 รางวัลแรกนะครับ ซึ่งตอนนี้ออกมาเรียบร้อยแล้ว คนแรกที่ตอบเลยนะครับก็คือ คุณเบญจมาศนะครับ คุณเบญจมาศทองศรีนะครับ ก็ตอบมาเรียบร้อยแล้วถูกทั้ง 2 รางวัลเลยเอ้ยถูกทั้ง 2คำตอบเลยนะครับ ทั้งชื่อแล้วก็วันที่นะครับ ส่วนรางวัลที่2นะครับที่ไล่ขึ้นมาตอบถัดเข้ามา ก็คือคุณปัญญานะครับ ปัญญา ชันชัยนะครับ ปัญญาชันชัยก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ และรางวัลสุดท้ายนะครับ รางวัลที่ 3 ตอบมาล่าสุดนะครับ ก็คือคุณณภานะครับ คุณณภาแก้วพรหมนะครับ ก็ทั้ง 3 ท่านเดี๋ยวยังไงละทางเราจะติดต่อไปนะครับ หรือยังไงก็ add ไลน์มาก็ได้นะครับแล้วเรามาคุยกัน แล้วก็นัดแนะกันด้วยว่าจะส่งรางวัลกันยังไงนะครับ แต่รับรองว่าได้ไปพักที่บ้านน้ำปิง รีสอร์ทสวยๆ ริมแม่น้ำปิง พร้อมอาหารอร่อยๆ แน่นอนนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับทั้ง 3 ท่านด้วยนะครับ ที่ร่วมสนุกกัน แล้วก็มีห้องพัก 1 คืนสำหรับพักสบายๆ ที่เชียงใหม่นะครับ ขอให้สนุกกับการพักผ่อนครั้งนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อย ชอบหรือไม่ชอบเขียนคอมเมนต์พูดคุยแนะนำรายการกันได้ พบกับลุงน้ำทำครัวได้ใหม่นะครับ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 18 นาฬิกาทาง YouTube Bright TV และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กันด้วย ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับ และก็สุขภาพดีสำหรับวันนี้วันคริสต์มาสด้วยนะครับ ก็ Merry Christmas สำหรับทุกท่านครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า ลุงน้ำทำครัว สวัสดีครับ <laughs>